นโยบายช้อปดีมีคืน อันดับแรกคือกฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เพิ่งออกประมาณวันที่ 7 ในราชกิจจานุเบกษานะครับเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ 379 เป็นนโยบายช้อปดีมีคืน ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีปี 65 ที่เราต้องยื่นภาษีในปี 2566 นะเงื่อนไขลดหย่อนภาษีมีอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างที่บอกไปเนาะลดหย่อนภาษี 65 สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีสูงสุด 30,000 อันนี้ทวนเงื่อนไขก่อนนะ อันที่ 2 ต่อมาคือเป็นการซื้อสินค้านะครับหรือบริการเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นค่าลดหย่อนปี 65 ใช้ในปี 65 ใช้ได้สูงสุดคือ 30,000 บาท สิ่งที่ซื้อได้กฎหมายบอกไว้แบบนี้นะครับมีอยู่ 3 ตัว อันดับแรกคือสินค้าและบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม มีเรื่องของ VAT มาเกี่ยวข้องนะครับ อันที่ 2 หนังสือและ e-book ต้องบอกแบบนี้ว่าโดยปกติแล้วหนังสือกับค่าบริการหนังสือที่อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก็คือ e-book นั่นแหละบอกแบบนี้นะครับโดยปกติไม่มี VAT มันเป็นสินค้ายกเว้น VAT ดังนั้นมี 2 เรื่อง 1 คือสินค้าที่อยู่ในระบบ VAT 2 คือถ้าไม่อยู่ในระบบ VAT ก็คือหนังสือและ e-book อันที่3นะครับก็คือเรื่องของสินค้า OTOP ที่ลงทะเบียนแล้ว หมายถึง OTOP เนี่ยเขามีการขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชน ประกอบกิจการ OTOP จริงๆที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ สินค้า OTOP อาจจะมีทั้ง VAT แล้วก็ไม่ VAT ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับเช่นเขาจด VAT หรือเปล่าเขามีรายได้ถึงเกณฑ์หรือเปล่า ดังนั้นในกลุ่มของ OTOP จะเป็นกึ่งๆ อาจจะมีทั้ง VAT และไม่ VAT ดังนั้นเวลาซื้อนะครับในสินค้า OTOP ให้เช็คว่าเป็น OTOP ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนเนาะเน้น3อันนี้ไว้ก่อนนะครับ1คือสินค้าและบริการอยู่ใน VAT เนาะ2คือหนังสือและ e-book 3คือ OTOP คือคำว่าหนังสือแล้วก็ e-book เนี่ยไม่รวมนิตยสารและหนังสือพิมพ์นะซื้อของเกิน 30,000 ใช้ได้ 30,000 30,000 ที่ว่านี้ซื้อหลายชิ้นได้ไหมซื้อกี่ชิ้นก็ได้แต่วงเงินไม่เกิน 30,000 เราเอาเพดานจำนวนเงิน 30,000 เป็นตัวตั้งนะครับดังนั้นสูงสุดคือ 30,000 บาทที่ใช้ได้ จะซื้อกี่ชิ้นก็ได้ รวมกันแล้วใช้ได้สูงสุด 30,000 จะซื้อชิ้นเดียวก็ได้ ถ้ามันเกิน 30,000 ใช้ได้แค่ 30,000 สุดท้ายสำคัญที่หลายคนชอบถามก็คือผ่อนได้ไหมคำตอบคือผ่อนได้นะครับคือการผ่อนเนี่ยหรือเช่น 0% หรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าผมพูดง่ายๆมันเป็นหนี้เนาะแต่ว่าเวลาที่เราซื้อไปเนี่ยจ่ายไปเราเป็นหนี้คนที่ขายของเนี่ยได้เงินครบแล้วดังนั้นใช้ได้เต็มจำนวนมาดูหน้านี้ตัวที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้มีอะไรบ้างพวกค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะนะครับเอาง่ายค่าน้ำมันสุราเบียร์ไวน์ยาสูบไม่ได้ ในเรื่องของรถยนต์จักรยานยนต์และเรือนะใครซื้อพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับหนังสือพิมพ์นี่อย่างที่บอกไปนะหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับทั้งในรูปแบบกระดาษและอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้นะครับหนังสือก็คือหนังสือ e-book ก็คือ e-book ค่าที่พักนะครับโรงแรมไม่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของค่าบริการนำเที่ยวต่างๆไม่ได้นะครับเน้นตรงนี้นิดนึงค่าบริการหลายคนที่ถามว่าค่าบริการได้ไหมต้องระวังนิดนึงคือบริการเนี่ยต้องไม่ใช่บริการระยะยาว บริการที่ไม่ได้คือบริการที่มันเป็น สัญญาระยะยาว สัญญาระยะยาวคืออะไรนะครับ สัญญามันเกินช่วงเวลาที่กฎหมายให้ใช้ ตอนนี้กฎหมายมันคือ 1 มกราถูกไหมถึง 15 กุมภา1มกราถึง 15 กุมภานี่คือช่วงเวลาเนาะ ดังนั้นสัญญาที่มันมาก่อนหรือครอบคลุมไปจนหลังไม่ได้ บริการที่มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ เช่นค่าโทรศัพท์ คุณไม่ได้ใช้โทรศัพท์แค่ช่วงนี้ คุณใช้ก่อนหน้านี้แล้วก็ใช้ต่อจากนี้ไป มีสัญญาไม่ได้ น้ำไฟไม่ได้ ปีนี้เขียนชัดเลยว่าไม่ให้คำว่าบริการก่อนเนาะ ต้องเกิดขึ้นและจบในช่วงเวลา นั่นคือตั้งแต่มกรานะฮะจนถึง 15 กุมภานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของค่าเบี้ยประกัน เบี้ยประกันทั้งหมดไม่ได้ หลักฐานนะครับถ้าเป็น VAT นะครับสินค้า VAT มันมี VAT หนังสือ OTOP เนาะ VAT เนี่ยต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปมีชื่อแล้วก็นามสกุลของเราให้ครบจำเป็นต้องมีเลขประจำตัวประชาชนไหมถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่ผิดอะไรนะสามารถใช้ได้อันนี้ยึดตามหลักกฎหมายเก่านะมันสามารถใช้ได้ครับเพราะว่ามันพิสูจน์ได้แล้วว่าเราเป็นคนจ่ายอันนี้เราจะไปลดหย่อนภาษีนั้นถ้าจะมีเลขหรือไม่มีเลขไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าใบกำกับภาษีต้องเป็นในรูปแบบเต็มรูปส่วนในกรณีของที่ไม่มี VAT เช่น OTOP หรือร้านหนังสือบางร้านที่เขาไม่มี VAT เนี่ยเขาอาจจะออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้หนังสือบางร้านที่ออกเป็นใบกำกับภาษีก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเขาเขียนว่าค่าหนังสือเท่าไหร่แต่ในค่าหนังสือนั้นจะไม่ได้ชาร์จยอด VAT ดังนั้นเอามาใช้ได้ร้านหนังสือใหญ่ๆหลายเจ้าเนี่ยเขาเป็นใบกำกับภาษีเพราะเขาขายของอื่นด้วยเขาก็จะมีหนังสือที่ยกเว้นกับของอื่นๆที่ไม่ยกเว้นนะเขาอาจจะออกรวมกันพอเขาออกรวมกันก็จะไม่มีปัญหาไปดูต่อนะครับอีกประเด็นสำคัญอันนี้เน้นก่อนนะลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดเนี่ยมันไม่ได้ 30,000 นะลดหย่อนภาษีสูงสุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตราภาษีที่คุณเสียฐานภาษีแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะมันมีตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึงสูงสุดคือ 35% ดังนั้นอัตราภาษีคุณเท่าไหร่คุณจะลดภาษีได้สูงสุดเท่านั้นนะครับจ่ายไป 30,000 ไม่ได้ลด 30,000 ถ้าคุณเสียฐาน 10% ก็คือลดภาษีได้แค่ 3,000 แต่เงินเสียไป 30,000 แบบนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดก่อนจะไปตอบว่าอะไรได้ไม่ได้ดู list ตรงนี้กันยาวๆ 1. ไม่ใช่สินค้าหรือบริการที่กฎหมายยกเว้น 2. เป็นสินค้าและบริการที่จด VAT นะฮะอย่างที่บอก OTOP หนังสือ 3 อันนี้เน้นสำคัญนะครับผมให้ถามคำถามนี้กับคนขายก่อนอันนี้เน้นนะครับออกใบกำกับภาษีเต็มรูปได้หรือเปล่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าของอะไรได้บ้างคนขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยเขาออกใบกำกับภาษีให้ได้หรือเปล่าถ้าเป็นหนังสือหรือ OTOP อาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าสำหรับทั่วไปที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยได้หรือเปล่าเราต้องรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าไอ้สินค้าหรือบริการที่เราไปซื้อเขาเนี่ยมันมี VAT ไหมอยากให้รู้ตรงนี้ก่อนไม่งั้นจะงงจะสับสนนะครับสิ่งสำคัญต่อคือเอกสารนะครับจริงๆอันนี้อยากเน้นเลยคือช่วงที่เอกสารออกเนี่ยควรจะลงวันที่ภายในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดก็คือในใบกำกับภาษีเนี่ยมันควรจะอยู่ในช่วง1มกราจนถึง15กุมภาพันธ์2565สิ่งสำคัญสุดท้ายอันนี้เน้นจริงๆแล้วผมเห็นคอมเมนต์นึงแล้วผมชอบมากคุณวินนี่บอกไม่มีเงินซื้อทำยังไงอันนี้สำคัญสุดนะฮะสุดท้ายคือ1มันคือมันไม่ได้ลดภาษีเต็มที่นะแต่สำคัญคือรักษาสภาพกระแสเงินสดสภาพคล่องให้ดีนะครับ